เมื่อวานกูเจอไอ้การบูนด้วย มันบอกว่ามันจะชวนไปดูหนังอะ
การบูนเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ มึงไม่ชอบมันเหรอ
คือเรื่องมันก็นานมาแล้วนะกูไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่
เอ้า ทำไมอ่ะ มันก็ดูโอเคอยู่นะมึง
มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะก็มันก็มีอยู่ตอนนึงอะมันช่วงประมาณมหนึ่งมั้งกูยืมยางลบมันเฉยๆนั่นแหละใช้เสร็จกูก็คืนมันไปแล้วนะนั่นแหละแล้วสักพักมันเหมือนมันหายแล้วมันไม่เจอมั้งก็ถามกูว่ายางลบมันอยู่ไหนแล้วกูก็บอกว่ากูคืนไปแล้วมันก็บอกว่ากูเป็นคนเอาไป
แล้วมัน
<laughs> กูก็บอกมันไปแล้วกูคืนมันไปแล้วไงมันก็บอกว่ากูทำหายอะ
เฮ้ย เอ้ย มึงใจเย็น
มันบอกว่ากูทำหายอะกู
เอ้ย มึงใจเย็นก่อน
กู กูบอกว่ากูคืนมันไปแล้วไงมันยังมาบอกว่ากูทำหายอีกเปิดกล้องวงจรปิดเลยไหมเปิดกล้องวงจรปิดเลยไหมล่ะฮะกล้องวงจรปิดอยู่ไหนเปิดเลยมึงเปิดตอนนี้เปิดเลยกี้ใส่หน้ามัน
เฮ้ย มึงมึง เอ้ยไม่มึงใจ มึงใจเย็น เฮ้ยใจเย็น
เออ
ไม่ไม่กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วมึงหยุดมึงหยุดก่อน
มามาเลย มามามาเลยมึงเก่งมากเหรอ
มึง หยุดก่อนมึง
อย่าลืมกินข้าวกินน้ำด้วยนะคะแล้วก็นอนหลับให้เพียงพอนะคะไม่ไม่ต้องเครียดมากนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะมีอะไรคิดเหรอฮะมีอะไรจอยๆนะคะสนุกสนุกชิวๆนะคะจุ๊บๆเนาะก็เดี๋ยวให้ยาพาราไปกินเนาะก็เดี๋ยวไปห้องจ่ายยาได้เลยค่ะ ไปไหนอะลูก
เออไปข้างนอกครับ
ข้างนอกไหนจ๊ะ
พอดีนัดเพื่อนไว้อะครับ เออ ไปแล้วนะครับ
มันมีเด็กคนหนึ่งแม่เพิ่งเห็นข่าวหน้าตาเหมือนมึงเลยมึงรู้ไหมว่าอีเด็กนี่มันออกไปจากบ้านประมาณเวลานี้แหละอีเด็กนั่นน่ะนะมันโดนจับลักพาตัวไป
ฮะ
มันน่ากลัวมากแม่เพิ่งเห็นออกข่าวไปไม่กี่วันนี้วันนี้ยังหาอีเด็กนั่นไม่เจอเลยนะไม่รู้มันเอาไปไว้ไหนอ่ะอืมเออไม่มีอะไรหรอกจ้าแม่ก็พูดไปงั้นแหละแต่เธอปลอดภัยนะจ้า
เอก ผมไม่ไปละ พูดสักขนาดนี้
Let's go.
ผิดค่ะมันไม่ใช่แบบนั้น Let's go อย่างนี้ค่ะทำไม
Let's go.
บอกใช่ไหมคะให้เอาแขนขึ้นค่ะ
Let's go.
Let's go.
โชว์แขนสิคะโชว์แขนเพลงนี้ไม่ต้องโชว์แขนค่ะนี่ค่ะ Let's go
Let's go.
ยกขึ้นยกขึ้นขึ้นยกขึ้นเอาเสื้อออกสิคะโชว์แขนค่ะเอาออกเอาออกค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้โอ้เออ
เอาว่าไง
เออ
มีอะไรอ่ะ
เออสวัสดีค่ะ
ฮะ
ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่หรอคะ
เล่นเกม
เออ
ฮะ คืออะไร
อ๋อเออเออพอดีว่าที่นี่สวยดีนะคะรู้สึกว่ากำแพงดูสวยมากเลยนะคะสีขาวแล้วก็มีความเป็นครีมครีมด้วยนะสวยมากเลยค่ะพื้นก็สวยนะคะสีนี้ฉันชอบนะคะ
ฮะ
เออทำไม สวยดีค่ะฉันชอบมากเลยที่นี่
อะไรนะ
สวยมากเลยนะ
เออแม่ คนนี้ใครอะ
ญาติมึง
แล้วใครอะ
ก็บอกว่าญาติมึงไง
เออ
นั่นญาติมึงนี่จำป้าไม่ได้เหรอฮะหลานรักจำไม่ได้เหรอป้าเนี่ยเป็นคนล้างตูดมึงตั้งแต่เด็กๆเลยนะ <laughs> จำไม่ได้เหรอลูกแถมยังล้างขี้ล้าง
เออ stop stop หยุดครับหยุดพอพอได้แล้วครับ
<laughs> อายเหรอจ๊ะต้องอายหรอกนะกูใส่ลูกพงมึงตั้งแต่เด็กๆ <laughs> มึงรู้ไหมว่ากูเจอใครมาฮะมึงรู้ไหมว่ากูเจอใครเออมึงเอาดีๆเอาดีๆ
ฮะใคร
มึงรู้ไหมว่ากูเจอใคร
ใคร
มึงมึงมึงรู้ไหมว่ากูเจอใครกูไม่เล่นมึงกูไม่เล่นคือกูเดี๋ยวเล่นดิอีนี่มึงรู้ไหมว่าวันนี้กูเจอใคร
ใคร
ก็อีนัทไง
มึงจะตะคอกทำไม
มันมองหน้ากูอย่างเงี้ย
คืออะไร
เออถ้ากูเจอมันนะถ้ากูเจอมันอีกรอบหนึ่งนะกูกูกูจะมึงมึง
ไม่มีแหวนเหรอ
ไม่มีค่ะแหวนอะไรเหรอคะ
ไม่มีแหวนแต่งงานที่นิ้วนางเหรอ
อ๋อเออมีลูกแล้วค่ะเออมีสี่สิบแปดคนค่ะ
ไม่มีคุณนายโรเบิร์ตที่บ้านนะ
อืมใครคือคุณนายโรเบิร์ตเหรอคะพอดีว่าไม่รู้จักค่ะ
เคยมีหรือเปล่า
เออคุณน้องพูดอะไรเหรอคะดิฉันมึนงงหมดเลยค่ะ
คุณจากเธอมาเหรอ
พอค่ะไม่รู้เรื่องค่ะเนาะ
ไหวไหมอีเด็ก
เธอจากฉันไป
อ๋อไม่ได้คุยกับกู
จับเอาเธอนั้นไปลอยทะเล
ตกใจหมด
อย่าดัดนิสัยของใจเราเลย
เต้นท่าอะไรของมัน
ดวงใจของฉันก็พลันว่าเว
เฮ้ยมึงเป็นอะไร
เธอนั้นไปลอย
โอ้ยเต้นอีกแล้วไม่เห็นเลยว่าคนกวาดบ้านอยู่
ก็กลัวเธอนั้นจะจมทะเล ขาดเธอตัวฉันก็คงสิ้นรัก
มึงลงไปเต้นในนั้นเลยนะ เต้นอะไรของมึง
เองเฮอีลาโซดาป๊อป คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อป เจ้าคือโซดาป๊อป ดื่มเท่าใดก็สด ห้ามคอยจอใดดอก
เต้นอะไรของมึง
Baby, what's your baby, what's
ผมเลี้ยงหมาชื่อมอมแมม เลี้ยงปลา
And if you hear this something, go and back, go and
Really, I would rather be at home all by myself.
Damn.
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงเปิดตัวกันเดเดเดบิวเลยไหม แต่เธอต้องยอมรับว่าเธอ
กล่องสุ่มจะออกให้กดในห้าวินี้นะคะ
กูต้องได้ กูต้องได้
สามสองหนึ่งกดเลยค่ะ
กดกด
หมดแล้วค่ะ
มีใครได้ไหมคะ มีใครได้ไหมหมดแล้วเหรอ อะไรวะ ยังไม่ได้กดเลย
เนี่ยแหละครับทุกคนอาการคนกดกล่องสุ่มเป็นอย่างนี้ตลอด
อะไรเนี่ย
เพราะแม่เขาชอบของราคาถูกอะ
อะไร
นี่แม่อยากได้อะไรแต่กดให้เลย
อะไรอะกล่องสุ่มเหรอ
ไม่ใช่แม่ นี่ไม่ใช่กล่องสุ่มเพราะ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้วัตสันออนไลน์เขามี super sale โปรในตำนานลดสะท้านแห่งปี แล้วรอบนี้นะเขาลดแบบอย่างโหดเลย ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เนี่ยเข้าไปดูเลยเขาลดทั้งในแอปแล้วก็ในเว็บด้วย ลดทุกชิ้น กด สอง วันเนี่ยมี on top ให้ด้วย ทุกคนทุกบิล สมาชิกลดเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
จริงเหรอ
แต่ถ้าลูกค้าทั่วไปลดเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์เอ้าแม่เอาไปกดรอเลย
มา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 เอานี้เอานี้เอานี้
เอาให้มันถึง สองพันสองร้อย บาทเลยนะแม่ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมี surprise box มูลค่า หนึ่งพัน บาทแจกให้ด้วย
surprise box
เป็นไงล่ะแม่ แอปใช้ง่ายอะดิ แล้วทุกชิ้นนะของแท้แน่นอน
เอ้ยดี
แม่ไปโหลดแล้วกดเองได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยนะ เพราะว่าถ้าเป็นสมาชิกอะช็อปในแอปได้ส่วนลดโปรโมเชื่อมเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เอาไปช็อปหน้าร้านครั้งถัดไปได้ด้วย
โหลดอยู่แล้วดีขนาดนี้
อย่าลืมนะคะทุกคน สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ลดแล้ว
สุดๆ ต้องที่วัตสันออนไลน์แอปและเว็บไซต์เท่านั้น
รีบเลยทุกคน
Switched it up, switched it up,
แม่บอกว่าอย่าดื้อไง บอกไม่เชื่อฟัง แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไปล้างจานอะอย่านะ อย่าดื้อนะ
หนูไม่อยากล้างจาน
ที่เราได้เคยรู้จักกัน yeah oh. Baby what you want Hurry up hurry up Baby what you want Hurry up hurry up Baby what you want Hurry up hurry up Baby what you want Baby.
เอ้ยแม่กูโทรมาแป๊บนึงนะ
มึงหายหัวไปไหน
อ๋อผมอยู่ข้างนอกกับเพื่อนนะครับ
มึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ๋อได้ได้เลยครับแม่ มึงคุยกับแม่มึงเหรอ อ๋อใช่ใช่แม่กูแม่กู เออฝากสวัสดีแม่มึงหน่อยนะ เออแม่ครับบัวลอยฝากสวัสดี
กูไม่สนอีบัวลอยไหน มึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะนี่กูจะฆ่ามึงแน่มึงตาย